ฮิตาชิค่ะฮิตาชิเห็นไหมอันนี้ก็เนี่ยไหม้มาแบบนี้นะจ๊ะ เนี่ยอันนี้อย่างหนานะคะอย่างหนาสี่ครึ่งค่ะ เหล็กหนา สี่เซนครึ่งนี่ไหม้นะคะไหม้มาแบบนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวช่างใหญ่จัดให้นะจ๊ะ มันเป็นสนิมแบบนี้เดี๋ยวต้องขัดออกให้ลูกค้าหน่อยนะคะส่งแบบนี้ไม่ได้นะคะเพราะลูกค้าต้องเอากลับไปใช้อีกนานๆนะจ๊ะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวมาดูกันตอนสำเร็จนะจ๊ะก็เสร็จแล้วนะคะมอเตอร์ เครื่องซักผ้าค่ะฮิตาชิหรือเปล่าเนาะฮิตาชิจากที่มันเป็นสนิมมานะคะ จากที่มันเป็นสนิมมาสนิมสนิมสนิมแล้วก็คือเนี่ยค่ะเคาะเข้าไม่ได้ค่ะมันมันเหล็กมันแตกมาอย่างนี้นะคะเพราะว่าเนี่ยค่ะก็ทำให้ได้แค่นี้นะคะก็สวยงามขัดให้หมดค่ะขัดให้หมดเลยเรียบร้อยนะคะ นี่ก็สีเดิมนะคะสีขาวไฟที่เหลือก็เหมือนเดิมค่ะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสวยงามนะคะ สวยงามก็เดี๋ยวอาบวานิช ไว้ส่งให้ลูกค้านะคะพรุ่งนี้ เพราะวันนี้มันไม่มีแดดแล้วนะคะ มันหมดแล้วแดดไม่มีแล้วนะจ๊ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าเดี๋ยวจัดการอาบวานิช ไว้เลย ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มีแดดหน่อยนึงก็ตากแดดส่งให้ลูกค้านะจ๊ะขอบคุณนะคะขอบคุณที่ไว้ใจฝีมือช่างใหญ่สายลมนะจ๊ะสวยงามค่ะสวยงาม สวยงามมากนะจ๊ะเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ สวยสวยจริงๆอันนี้คืออย่างหนาเลยนะคะ หนามากเลยนะคะเหล็กหนาหนาหนามากหนาจริงๆจ้า ก็เสร็จแล้วนะคะมอเตอร์ เครื่องซักผ้าค่ะฮิตาชิหรือเปล่าเนาะฮิตาชิจากที่มันเป็นสนิมมานะคะ จากที่มันเป็นสนิมมาสนิมสนิมสนิมแล้วก็คือเนี่ยค่ะเคาะเข้าไม่ได้ค่ะมันมันเหล็กมันแตกมาอย่างนี้นะคะเพราะว่าเนี่ยค่ะก็ทำให้ได้แค่นี้นะคะก็สวยงามขัดให้หมดค่ะขัดให้หมดเลยเรียบร้อยนะคะ นี่ก็สีเดิมนะคะสีขาวไฟที่เหลือก็เหมือนเดิมค่ะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสวยงามนะคะ สวยงามก็เดี๋ยวอาบวานิช ไว้ส่งให้ลูกค้านะคะพรุ่งนี้ เพราะวันนี้มันไม่มีแดดแล้วนะคะ มันหมดแล้วแดดไม่มีแล้วนะจ๊ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าเดี๋ยวจัดการอาบวานิช ไว้เลย ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มีแดดหน่อยนึงก็ตากแดดส่งให้ลูกค้านะจ๊ะขอบคุณนะคะขอบคุณที่ไว้ใจฝีมือช่างใหญ่สายลมนะจ๊ะสวยงามค่ะสวยงาม สวยงามมากนะจ๊ะเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ สวยสวยจริงๆอันนี้คืออย่างหนาเลยนะคะ หนามากเลยนะคะเหล็กหนาหนาหนามากหนาจริงๆจ้า ก็ตากพัดลมแห้งแล้วนะคะ แห้งแล้วนะจ๊ะ ก็จะเป็นมอเตอร์ เครื่องซักผ้าฮิตาชินะคะ ฮิตาชินะคะ แห้งแล้วค่ะ แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ห่อส่งให้ลูกค้ากันนะจ๊ะ ไม่รอแดดนะจ๊ะ ทาตากพัดลมเลย ทาตากพัดลมเอาเลยนะจ๊ะ ไม่รอแดดแล้ว เนี่ยแห้งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอันนี้ก็เอามัดกลับให้ลูกค้า เพราะว่าสายดินค่ะมันขาดมานะคะ ไม่ได้ทำขาดนะ แม่ค้าไม่ได้ทำขาดนะจ๊ะ นี่ก็มัดติดไปให้เหมือนเดิมนะจ๊ะ ไม่ได้ทำขาดนะจ๊ะ มันขาดมาแล้วนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ ช่างใหญ่ก็ทำให้ นี่ก็ใส่ นี่เหมือนเดิม ใส่ฟิว ฟิว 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 ฟิวมันก็เหมือนเดิม เนี่ยค่ะ จากที่มันไหม้มานะจ๊ะ ตัวนี้ไหม้อย่างแรง แล้วก็สนิมอย่างแรงนะคะ ก็ขัดได้เท่านี้ค่ะ ขัดให้มันสวยงามได้เท่านี้นะจ๊ะ นี่เห็นไหมสนิม สนิมเยอะมากเลยนะจ๊ะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ไว้ใจฝีมือช่างใหญ่สายลมนะจ๊ะ